เพื่อนสูงวัย วี ไอ พี Care เป็นธุรกิจบริการและธุรกิจแอปพลิเคชัน Problem หรือ Pain Point ปัญหาหรือโอกาสทางธุรกิจ จังหวัดอุบลราชธานีหรืออำเภอเมืองอุบลราชธานีมีผู้สูงอายุจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า คน ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีโรคประจำตัวและมีโรคชราตามอายุ จึงต้องพบแพทย์ทั้งการรักษาระยะสั้นและการรักษาระยะยาวอยู่บ่อยๆ ทำให้ลูกหลานไม่สามารถพาผู้สูงอายุเข้ารับการรักษาตามนัดหมายได้ด้วยเหตุผลบางประการ Business Overview เล่าถึงภาพรวมของธุรกิจที่ทำให้เห็นความสำคัญและผลกระทบ จึงเกิดโครงการนี้ ธุรกิจเพื่อนสูงวัยเป็นธุรกิจที่พาผู้สูงอายุไปทำกิจกรรมที่โรงพยาบาลหรือคลินิกเข้ารับการรักษาและตรวจตามนัดหมาย โดยมีผู้ดูแลหรือบุคลากรไปกับผู้สูงอายุในทุกๆ กิจกรรมทั้งการตรวจ การรักษา และนำส่งกลับบ้าน โดยมีผู้ขับนำส่งกลับบ้าน ทั้งขาไปและขากลับ จะมีผู้สูงอายุและผู้ดูแลทั้งสองคนเทคโนโลยี Solution อธิบายถึงความเป็นนวัตกรรมของธุรกิจ มีการติดตามตำแหน่งของผู้สูงอายุแบบเรียลไทม์ ผู้ดูแลหรือว่าลูกหลานสามารถติดตามตำแหน่งของผู้สูงอายุแบบเรียลไทม์ได้จากแอปพลิเคชัน และมีการจดบันทึกการนัดหมาย จดบันทึกผลตรวจและมีการนัดหมายในครั้งถัดไปที่คุณหมอนัด ผู้ใช้งานสามารถระบุวันเวลาและสถานที่รับส่งตามที่ต้องการ Product Positioning จะเห็นได้ว่าเพื่อนสูงวัย วี ไอ พี Care อยู่ในตำแหน่งที่มีความแม่นยำของตำแหน่งและมีการเจาะจงพื้นที่ให้บริการสูง เนื่องจากมีพื้นที่ให้บริการเป็นอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มีความครอบคลุมครบวงจรด้านเทคโนโลยี เพราะมีการให้บริการผ่านทางแอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์และมีการให้บริการผ่านทางโรงพยาบาลและผู้ดูแล
Business Model Revenue Model อธิบายแผนธุรกิจ รูปแบบการหารายได้ ลูกค้าเป้าหมาย ช่องทางและส่วนแบ่งการตลาด และอื่น ๆ พันธมิตรทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องในโครงการ ผู้ช่วยพยาบาล ผู้ขับขี่รถยนต์เป็นอาชีพ บริษัทประกันภัย คลินิก โรงพยาบาล ธุรกิจอาหารเสริมและอุปกรณ์เสริม กิจกรรมหลักของโครงการ บริการรับส่งผู้สูงอายุ และบริการเป็นผู้ช่วยดำเนินกิจกรรมต่างๆ ระหว่างการตรวจสุขภาพ บริการจัดคิว จองคิว และติดตามการเข้ารับการรักษาสุขภาพ ตามนัดหมาย มีการอบรม คัดกรองผู้ดูแลผู้สูงอายุ พัฒนาแอปพลิเคชัน CareGo ทรัพยากรหลักที่ใช้ในโครงการ ผู้ดูแล แอปพลิเคชัน โปรแกรม เอช อาร์ ผู้คัดกรองและติดตาม คุณค่าของสินค้า บริการที่นำเสนอแก่ลูกค้า มีความสะดวกสบายในการจัดการนัดหมาย การติดตามแบบเรียลไทม์ บริการครบวงจรในที่เดียว ประหยัดเวลา ลดความกังวลของครอบครัว กลยุทธ์การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า บริการดุจลูกหลาน บริการผู้สูงอายุ ดูแลเสมือนคนในครอบครัว ทำโปรแกรมระบบสมาชิก ช่องทางการจัดจำหน่าย TikTok วี ไอ พี Care เพื่อนผู้สูงวัย Facebook วี ไอ พี Care เพื่อนผู้สูงวัย ไลน์ วี ไอ พี Care เพื่อนผู้สูงวัย แอปพลิเคชัน CareGo และเบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หก กลุ่มลูกค้า กลุ่มเป้าหมาย ผู้สูงอายุ Gen Baby Boomer กลุ่มวัยเกษียณที่มีรายได้มั่นคง และมีกำลังซื้อสินค้าและบริการ ให้ความสำคัญกับสุขภาพ รักความสะดวกสบาย และบริการที่ดี เปิดรับเทคโนโลยี สมาชิกในครอบครัวที่เป็น Gen X กลุ่มวัยทำงาน มีรายได้มั่นคง และมีกำลังซื้อ แต่มีภาระหน้าที่ต้องดูแลครอบครัว บางครอบครัวอาจมีภาระหนี้สิน จึงต้องทำงานหนักเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่ไม่มีเวลาพาผู้สูงอายุเข้ารักษาตามการนัดหมาย โครงสร้างต้นทุน ต้นทุน จี พี ทุนสร้างแอปพลิเคชัน ค่าตอบแทนบุคลากรผู้ดูแล ต้นทุนการตลาด ทุนประกันภัยความปลอดภัย ทุนการฝึกอบรม ต้นทุนค่าธรรมเนียม ประมาณการรายได้ หนึ่ง ค่า จี พี จากการเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน ผู้กำกับดูแลช่วยดำเนินงานกิจกรรมที่นัดหมาย เริ่มต้นชั่วโมงละ ห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง ต่อไปชั่วโมงละ สองร้อย บาท หรือเหมาจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน รายได้จากการสมัครสมาชิก สิทธิพิเศษ จากการเป็นพันธมิตร โรงพยาบาลและคลินิก ขายสินค้าสำหรับผู้สูงอายุและโฆษณา เกตแสดงแผนภูมิหรือภาพ หรือคำอธิบาย ถึงงบประมาณค่าใช้จ่ายที่ขอรับการสนับสนุน หนึ่ง ค่าจ้างทดสอบประสิทธิภาพของการทำงานระบบ สามเปอร์เซ็นต์ สามพัน บาท สอง ค่าจ้างที่ปรึกษา ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน บาท สาม ค่าจ้างสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้งาน สองเปอร์เซ็นต์ สองพัน บาท สี่ ค่าพัฒนาแอปพลิเคชัน สามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น บาท ห้า ค่าใช้จ่ายการบริการเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น บาท และสุดท้าย ค่าใช้จ่ายการจัดทำแผนธุรกิจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น บาท Target and เค พี ไอ ขอรับทุนสนับสนุนในกลุ่มโครงการยุวิสาหกิจเริ่มต้น โปรแกรม Ideation Incentive Program วงเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ในระยะเวลา หก เดือน ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ เค พี ไอ เดือนที่ สาม ได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่ช่วยเหลือให้ลูกหลาน หรือผู้ดูแล สามารถดูแลติดตามและรับทราบถึงสถานะสุขภาพของผู้สูงอายุได้แบบเรียลไทม์ทำให้เกิดความมั่นใจในการดูแลจากระยะไกล เดือนที่ สี่ ได้ทดสอบการทำงานของแอปพลิเคชัน และทดสอบการให้บริการธุรกิจ วี ไอ พี Care แอปพลิเคชัน และบริการรับส่งผู้สูงอายุ ครบวงจร บริการดุจลูกหลาน ไปพบแพทย์ตามนัดหมายและตรวจสุขภาพ เดือนที่ หก ได้แผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์